สวัสดีค่ะ พบกับรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม กับสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้ดิฉันนางสาวศิริลักษณ์ศรีกระจ่าง ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ได้รับมอบหมายจากท่านประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก นางกัญญรัตน์จันกลิ่น มาเผยแพร่ข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับงานประกันสังคมค่ะ และวันนี้ดิฉันขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง เจ็บป่วยอุ่นใจ ประกันสังคมจ่ายเงินทดแทน โดยวันนี้ดิฉันจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกองทุนเงินทดแทนนะคะ กองทุนเงินทดแทน เป็นกองทุนที่จ่ายเงินทดแทนให้แก่ลูกจ้าง แทนนายจ้าง เมื่อลูกจ้างเกิดการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตายหรือสูญหายสูญเสียอวัยวะหรือสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย อันเนื่องมาจากการทำงานให้นายจ้าง ตัวอย่างเช่น การที่ลูกจ้างถูกเครื่องจักรเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆกระแทก ร่วงหล่นใส่ หรือทิ่มตำขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ โดยเราไม่ต้องคำนึงถึงวันเวลาและสถานที่ของการเกิดเหตุ แต่จะดูสาเหตุที่ทำให้ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากบางกรณีการเกิดเหตุอาจจะเป็นช่วงเวลานอกเหนือจากการปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาทำงานปกติก็ได้นะคะ เช่น ลูกจ้างเกิดเหตุขณะทำงานล่วงเวลา หรือบางกรณีอาจจะเกิดเหตุนอกสถานที่ของสถานประกอบการ เช่น ลูกจ้างทำงานตำแหน่งพนักงานส่งสินค้า เกิดอุบัติเหตุจราจรขณะที่ขับรถไปส่งสินค้านอกสถานที่หรือเกิดเหตุพลัดตกจากที่สูงขณะไปติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านลูกค้านะคะ และในทางกลับกัน แม้ว่าการเจ็บป่วยประสบอันตรายที่เกิดขึ้นในวันเวลาและสถานที่ทำงาน แต่สาเหตุของการเกิดนั้นไม่ได้เกิดเนื่องจากการทำงาน ตัวอย่างเช่น ลูกจ้างมีโรคประจำตัว เป็นโรคหัวใจขณะทำงานอยู่แล้วเกิดอาการโรคหัวใจกำเริบเสียชีวิต หรือกรณีที่ลูกจ้างทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงานจากสาเหตุเรื่องส่วนตัว เหล่านี้ไม่ใช่เนื่องจากการทำงานนะคะ ก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองจากกองทุนเงินทดแทนค่ะสำหรับประเภทเงินทดแทนที่กองทุนเงินทดแทนจะทำหน้าที่จ่ายแทนนายจ้างประเภทแรกก็คือเรื่องของค่ารักษาพยาบาล เบื้องต้นสามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้สำหรับการเจ็บป่วยประสบอันตรายต่อหนึ่งครั้ง ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท กรณีที่มีการบาดเจ็บรุนแรง หรือเรื้อรัง สามารถเพิ่มการจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ตามระดับความรุนแรงของการบาดเจ็บนะคะ ซึ่งสูงสุดแล้วไม่เกิน หนึ่งล้านบาท แต่ในกรณีที่ลูกจ้างเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลของรัฐ ตั้งแต่เริ่มแรก หรือมีความจำเป็นมีเหตุอันสมควรที่ไม่สามารถเข้ารักษาในสถานพยาบาลของรัฐได้ แต่ภายหลังได้เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลของรัฐ ก็จะสามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้เท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น เพิ่มขึ้นจนสิ้นสุดการรักษาค่ะ นั่นหมายความว่าไม่มีวงเงินจำกัดนั่นเองนะคะ กรณีที่ลูกจ้างเกิดการเจ็บป่วยประสบอันตรายจากการทำงานให้นายจ้าง นายจ้างมีหน้าที่ต้องรีบจัดให้ลูกจ้างเข้ารับการรักษาพยาบาลทันที ในสถานพยาบาลของรัฐหรือเอกชน ซึ่งการเข้ารับการรักษาพยาบาลอาจจะแบ่งเป็นสองกรณีได้นะคะ กรณีแรกก็คือการสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปก่อน ลูกจ้างหรือหรือนายจ้างที่สำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปก่อน จะต้องนำใบเสร็จรับเงิน พร้อมกับใบรับรองแพทย์ มาขอรับค่ารักษาพยาบาลคืนได้จากสำนักงานประกันสังคม และกรณีที่สอง คือกรณีที่ลูกจ้างเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาล ซึ่งอยู่ในความตกลงของกองทุนทดเงินทดแทน นายจ้างต้องส่งแบบกทสี่สิบสี่ ซึ่งแบบฟอร์มนี้จะเป็นหนังสือที่ใช้ในการส่งตัวลูกจ้างเข้ารับการรักษา นายจ้างลูกจ้างจะไม่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่ะ สถานพยาบาลจะเป็นผู้เรียกเก็บเงินจากสำนักงานประกันสังคม ในท้องที่ที่สถานประกอบการของนายจ้างตั้งอยู่นะคะ สำหรับสถานพยาบาลในความตกลงของกองทุนเงินทดแทน ในจังหวัดพิษณุโลก ก็จะได้แก่โรงพยาบาลพุทธชินราช โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร โรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลก และโรงพยาบาลพิษณุโลกฮอสพิทอลค่ะ สำหรับเงินทดแทนประเภทต่อไปนะคะ ก็คือค่าทดแทนรายเดือน ซึ่งจะประกอบไปด้วยค่าทดแทนกรณีหยุดงาน กรณีสูญเสียอวัยวะ กรณีตาย ซึ่งค่าทดแทนรายเดือนทุกกรณีที่กล่าวมาจะคำนวณจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายเดือนของลูกจ้างนะคะ สำหรับกรณีแรก ค่าทดแทนกรณีหยุดงาน จะต้องมีใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่าลูกจ้างเข้ารับการรักษาตัว เป็นผู้ป่วยใน หรือแพทย์ระบุให้หยุดพักรักษาตัว และลูกจ้างได้หยุดงานตามระยะเวลาดังกล่าวจริง สามารถจ่ายค่าทดแทนได้สูงสุดเป็นระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีค่ะ กรณีที่สอง ก็คือค่าทดแทนกรณีสูญเสียอวัยวะ จะมีการจ่ายค่าชดเชยการสูญเสียอวัยวะให้กับลูกจ้าง ซึ่งลูกจ้างต้องสิ้นสุดการรักษาแล้ว จึงจะสามารถประเมินการสูญเสียอวัยวะได้ โดยได้รับการประเมินจากแพทย์ผู้ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมเท่านั้น นะคะ เช่น สูญเสียอวัยวะ นิ้วมือขาดหนึ่งนิ้ว แพทย์ก็จะประเมินสูญเสียให้ว่าสูญเสียสมรรถภาพคิดเป็นร้อยละเท่าใดของร่างกาย สำหรับกรณีที่สาม ค่าทดแทนกรณีทุพพลภาพ เมื่อลูกจ้างเจ็บป่วยประสบอันตรายจนถึงขั้นทุพพลภาพ คือหมายความว่าสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ จะถือเป็นผู้ทุพพลภาพเนื่องจากการทำงาน ก็จะได้รับค่าทดแทนรายเดือน เป็นระยะเวลาตลอดชีวิตนะคะ สำหรับกรณีที่สี่ ค่าทดแทนกรณีตาย เมื่อลูกจ้างเสียชีวิตเนื่องจากการทำงาน ทายาทของลูกจ้างจะได้รับค่าทดแทนกรณีตาย เป็นระยะเวลา สิบ ปี หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนนั่นเองนะคะ ตัวอย่างของการคำนวณ กรณีที่ลูกจ้างมีเงินเดือนเป็นฐานสูงสุดของกองทุนเงินทดแทนนะคะ สองหมื่น บาท จะได้รับค่าทดแทนรายเดือน เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่น บาทนั่นเองค่ะ เราจะจ่ายให้เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนนะคะ สำหรับกรณีตายนอกจากจะมีค่าทดแทนกรณีเสียชีวิตจ่ายให้เป็นรายเดือนให้กับทายาทแล้ว ก็ยังมีค่าทำศพ ซึ่งจ่ายให้กับผู้จัดการศพนะคะ ในอัตรา สี่หมื่น บาท และ เงินทดแทนเรื่องสุดท้ายก็คือ ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพ กรณีที่ลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยจากการทำงาน จนสูญเสียสมรรถภาพในการทำงาน จะได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตในประจำวันได้ โดยจะมีการทั้งฟื้นฟูด้านการแพทย์ ด้านอาชีพ ด้านจิตใจและสังคมนะคะ โดยที่ลูกจ้างผู้ประกันตนเนี่ยสามารถเข้ารับบริการที่ศูนย์ฟื้นฟูได้ จะมี ห้า แห่งด้วยกันนะคะ ในปัจจุบันก็จะมีศูนย์ฟื้นฟูที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดปทุมธานี จังหวัดขอนแก่น จังหวัดระยอง และสุดท้ายก็คือจังหวัดสงขลาค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับกองทุนเงินทดแทนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับครั้งต่อไปก็จะมาให้คำแนะนำวิธีปฏิบัติสำหรับนายจ้างลูกจ้าง เมื่อเกิดการประสบอันตรายจากการทำงาน และต้องใช้สิทธิ์จากกองทุนเงินทดแทน ว่าจะต้องทำอย่างไรในการยื่นเรื่องต่อสำนักงานประกันสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารแบบฟอร์มที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง ระยะเวลาในการยื่นเรื่องนะคะ และก่อนจากกันวันนี้ ดิฉันขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายและจิตใจ แข็งแรงทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ